สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมแบงค์อัตตีนะครับและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fever Plus Score Update ครับวันนี้เราพบกันวันอังคารที่ 2 กรกฎาคม 2567 นะครับฟุตบอล UEFA EURO 2024 วันนี้เดินทางเข้าสู่วันที่ 19 ของทัวร์นาเมนต์แล้วเราไปสรุปผลเมื่อคืนกันครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับโปรตุเกสเสมอกับสโลวีเนีย 0-0 ในเวลานะครับก่อนที่โปรตุเกสจะเอาชนะจุดโทษไปได้3-0นะครับและอีกคู่หนึ่งครับฝรั่งเศสเอาชนะเบลเยียม1-0ครับผังเส้นทางสู่ถ้วยครับตอนนี้เราได้อีก2ชาติที่ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายแล้วนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันครับคืนนี้เราจะรู้กันอีก2ชาติสุดท้ายนะครับเอาละครับทีนี้เราจะเข้าสู่ช่วงของ Football Plus Match Day นะครับวันนี้ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อ2คู่สุดท้ายครับรอบ16ทีมสุดท้ายโรมาเนียจะพบกับเนเธอร์แลนด์ในเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับและอีก1คู่ครับตี 2ตรงออสเตรียจะพบกับตุรกีนะครับเอาละครับวันนี้ อีก2ที่นั่งเท่านั้นครับในรอบ8ทีมสุดท้ายจะเป็นใครเดี๋ยวคืนนี้รอรุ้นกันครับและเดี๋ยวคืนนี้ชมฟุตบอลให้สนุกนะครับและนี่คือ Fever Plus Score Update ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาสรุปผลกันเหมือนเดิมผมแบงค์อตุตีและทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ